สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะเอ่อวันนี้นะคะ Nong hom ก็ได้อยู่เชียงตุงเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่า Nong hom จะไปเชียงเอ่อจะไปท่าขี้เหล็กนะคะ เพื่อที่จะไปถอนเงินที่พี่ เอฟ ซี จากเอ่อประเทศอเมริกาส่งมาให้ Nong hom นั้นนะคะ ตั้งแต่เอ่อ Nong hom ก็ได้ทำคลิปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ว่ามีพี่ เอฟ ซี ที่อเมริกาส่งตังมาให้ Nong hom นะคะ แต่ยังไม่ได้ไปถอนตังนะคะ ก็ถึงถึงตอนนี้นะคะ ยังไม่ได้ไปถอนตังเลยนะคะ ก็ อ่ามีป้านะคะ ป้าที่ Nong hom นอนอยู่ทุกเอ่อบ้าน นอนบ้านป้าทุกวันนี้นะคะ ป้าก็บอกว่าตังที่เขาเอ่อโอนมาให้นะ ถ้าแบบว่าถ้าเราไม่ไปถอนแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่ไปถอนก็ประมาณถ้าสิ้นเดือนอย่างเงี้ย เราไม่ไปเอาออกมันก็จะเอ่อเราก็จะถอนตังไม่ได้แล้วป้าบอกอย่างนี้นะคะ Nong hom ก็เลยต้องรีบเอ่อขึ้นไปท่าขี้เหล็กด่วนนะคะ เพราะว่าใกล้สิ้นเดือนแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่จริงอ่ะ Nong hom จะมาอยู่เป็นอาทิตย์นะคะ แล้วก็เอ่อว่าทีแรกว่าจะมาถอนตังในในธนาคารเชียงตุงนะคะ แต่ว่าในธนาคารเชียงตุงเขาถอนไม่ได้นะคะ เขาบอกว่าเน้นเขาบอกให้ Nong hom ไปถอนที่ท่าขี้เหล็กนะคะ <laughs> ก็วนไปวนมาตอน Nong hom ไปถอนตังที่ท่าขี้เหล็กก็เขาบอกว่าเอ่อชื่อกับบัตรประชาชนไม่ตรงกันอีกนะคะ ก็ไม่ได้ตอนนี้ Nong hom ก็ได้มาอยู่ที่เชียงตุงนะคะ ห่างจากท่าขี้เหล็กไกลมากเลยนะคะ Nong hom ก็ตอนนี้นะคะกำลังจะเอ่อรอนั่งรถนะคะ อยู่ที่ท่ารถสามหลาวนะคะ แล้วก็จะไปเพื่อที่จะไปท่าขี้เหล็กแล้วก็ไปถอนตังอย่างเดียวนะคะ เพราะเพราะว่าถ้าถอนตังเสร็จแล้วก็กลับมาเชียงตุงเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนเพราะว่าเออ Nong hom ยังมีปัญหาเรื่องเออช่องเก่าที่ทำเอเซนยังไม่ผ่านนะคะ ก็ยังแก้ไขไปเรื่อยๆอยู่นะคะ ก็เลยยังไม่ได้กลับบ้านที่ท่าเหลือนะคะ ตอนนี้ Nong hom ก็ขึ้นรถไปท่าขี้เหล็กนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็กลับมาเชียงตุงเหมือนเดิมนะคะ ก็รอติดตามด้วยเดี๋ยว Nong hom เดี๋ยวไปเจอกันที่ท่าขี้เหล็กนะคะ
คนนะคะ ตอนนี้ Nong hom ก็ได้มาอยู่ที่เอ่อเมืองแพรกแล้วนะคะ เรามาถึงที่เมืองแพรกแล้วก็เอ่อเป็นจุดจอดรถเนาะแล้วก็ตอนนี้ทุกคนเขาก็ได้ไปเข้าห้องน้ำกันนะคะ แล้ว Nong hom ก็ อ่าได้ไปเข้ามาแล้วก็ซื้ออ่าของกินนี้มากินด้วยนะคะ ยังไม่ถึงท่าขี้เหล็กนะคะ ก็ น่าจะเดินทางอีกประมาณสองชั่วโมงเนาะคิดว่านะ เพราะว่าปกติขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้มันก็ใช้ประมาณ เอ่อสามชั่วโมงหรือว่าสี่ชั่วโมงแบบนี้นะคะ อยู่ที่คนขับด้วยแบบนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่ามาเร็วเหมือนกันนะคะ เพราะว่า เอ่อ เร็วก็ไม่ <laughs> ไม่ถือว่าเร็วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงกว่าๆแล้วนะคะ เพราะว่าตอนเอ่อเราออกจากเชียงตุงมานะคะสิบเอ็ดโมงนะคะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าๆก็น่าจะไปถึงท่าขี้เหล็กก็ สามสามโมงสามโมงกว่าๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็รอติดตามด้วยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ท่าขี้เหล็กนะคะทุกคน
ค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้ Nong hom ก็ได้มาถึงท่าขี้เหล็กแล้วนะคะ ก็เพิ่งลงจากรถนะคะ เดี๋ยว เอ่อเพิ่งมาถึงนะคะ อันนี้นะคะรถคันข้างหลังนี้นะคะ น้องหอมก็เพิ่งมาถึงท่าขี้เหล็กนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้องหอมจะไปที่เอ่อธนาคารเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไปดูก่อนว่าธนาคารเขาปิดหรือยังนะคะ เพราะว่าน้องหอมมาท่าขี้เหล็กคือมาเพื่อถอนตังโดยเฉพาะนะคะ เพราะว่ามี พี เอฟ ซี เอ่อส่งมาให้น้องหอมนะคะ นานมากแล้วแต่น้องหอมไม่ได้ถอนนะคะ ถ้าไม่ไปถอนก็คือว่าสิ้นเดือนน้องหอมจะถอนไม่ได้นะคะ ก็เลยมาเพื่อถอนตังอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้คือจะไปธนาคารเลยนะคะ ก็
นะคะพี่ทุกคนนะคะ ตอนนี้น้องหอมมาอยู่ที่ห้องของเพื่อนแล้วนะคะ น้องหอมได้ไปถอนตังที่ธนาคารนะคะ คือสรุปว่ามาสายนะคะ เพราะว่าธนาคารเขาปิดแล้วนะคะ แค่สามโมงเขาก็ปิดแล้วนะคะ ธนาคารที่พม่านะคะ น้องหอมไม่รู้ว่าเออธนาคารเขาปิดกี่โมงเนาะ ทีนี้น้องหอมก็ลงจากรถสามหลามาแล้วก็คือว่ายังไม่ไปที่ไหนเลย ลงจากรถมาปุ๊บแล้วก็คือไปธนาคารอย่างแรกเลยนะคะ เพื่อที่จะไปถอนตังค์นะคะ กลัวว่าเออเขาจะปิดซะก่อนนะ แค่คิดนะคะ พอดีว่าไปถึงก็คือปิดจริงๆนะคะ <laughs> ก็เออเออนั่งวินมอไซค์ไปนะคะ ลุงวินมอไซค์เขาบอกว่าแค่สามโมงเขาก็ปิดแล้วอย่างนี้นะคะ ก็ต้องรอลุ้นก็ต้องรอพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ <laughs> นะคะ ก็ พี่ พี เอฟ ซี ก็รอลุ้นไปด้วยนะคะ ว่าพรุ่งนี้นะคะ น้องหอมจะถอนตังค์ได้ไหมนะคะ ก็ขออวยพร <laughs> ให้น้องหอมถอนตังค์ได้ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเอ่อถอนตังที่ พี เอฟ ซี โอนมาให้น้องหอมนะคะ ก็เกือบเกือบจะสองอาทิตย์แล้วนะคะ เพราะว่าน้องหอมก็ไม่ได้ไปถอนตังนะคะ แล้วก็พอไปถอนก็เอ่อชื่อไม่ตรงกับบัตรประชาชนอีกอย่างนี้นะคะ และทีนี้ว่าจะไปถอนในธนาคารที่เชียงตุงนะคะ แต่ในเชียงตุงไม่มีธนาคารเอ่อไม่มีธนาคารเอ่อของบริษัทนั้นไปตั้งอยู่เชียงตุงยังไม่มีนะคะ หอมไม่มาก็คือว่าถ้าไม่มาก็คือว่าสิ้นเดือนนะคะ น้องหอมก็จะไม่ได้ตังค์แล้วนะคะ ป้าบอกมานะคะ น้องหอมก็ไม่เคยรู้มาก่อน ป้าบอกว่าถ้าสิ้นเดือนนะคะเอ่อพนักงานบัญชีเขาจะเอ่อทำบัญชีเสร็จเรียบร้อย ถ้าเราไม่ไปถอนอย่างนี้เขาก็ตังค์ที่เอ่อที่มันค้างอยู่อ่ะเขาก็จะโอนกลับไปยังประเทศเอ่อที่ได้โอนมาแบบนี้นะคะ น้องหอมก็เลยเพราะว่ามันใกล้สิ้นเดือนแล้วน้องหอมก็เลยรีบขึ้นมาเชียงเอ่อรีบขึ้นมาที่ท่าขี้เหล็กแล้วก็มาถอนตังค์นะคะ แต่ว่าพอดีมาก็มาสายนะคะ ก็รอดูรอดูพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะ ก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าน้องหอมจะถอนตังค์ได้ไหมนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องหอมก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นๆนะคะ น้องหอมกับเพื่อนกับเพื่อนนะคะ เราจะไปถ่ายคลิปกันที่ไหนนะคะ จะเป็นไปถ่ายทำที่ไหนในท่าขี้เหล็กนะคะ ก็รอดูแล้วก็รอรับชมกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องน้องหอมด้วยนะคะ เพื่อที่แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากน้องหอมนะคะ สวัสดีค่ะ